สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับผำกันนะคะผำเป็นพืชดอกที่มีขนาดเล็กที่สุด เป็นพืชสกุลวูฟเฟีย อาศัยลอยอยู่บนผิวน้ำ มีสีเขียว ไม่มีใบ ไม่มีราก มีการขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว นำมาทำเป็นอาหารได้ แต่ไม่ควรกินดิบ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูวิธีการขยายพันธุ์กันนะคะ เตรียมภาชนะที่เราจะขยายพันธุ์ เช่นกะละมังหรือลังโฟมก็ได้ ในคลิปนี้เราจะใช้เป็นลังโฟมแบบยาวนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปครึ่งของภาชนะ หรือเศษ3/4ของภาชนะนั่นเอง เราก็จะใส่น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป วิธีทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ไม่ยาก เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาทำไปใช้กันนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนอกจากจะเป็นอาหารให้พืชและต้นไม้แล้ว ก็จะช่วยบำบัดน้ำเสียได้ด้วยนะคะ ในลังโฟมขนาดนี้ยะดาวก็จะใช้ลังละ2แก้วเป๊กใส่ลงไปเลย แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยสูตรพิเศษสำหรับการเลี้ยงผำเป็นสูตรเฉพาะของทางไร่จตุรัสเขานะคะยะดาวก็ซื้อมาไว้ใช้สำหรับเลี้ยงผำโดยเฉพาะ ก็ใส่ตามลงไปเลยค่ะบ่อละ1เป๊กปุ๋ยสูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นยะดาวซื้อมาไว้สำหรับการเลี้ยงผำโดยเฉพาะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ใส่ลงไปลังละ1เป๊กประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันให้น้ำกับปุ๋ยและตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้ากันนะคะผำเป็นพืชตระกูลเดียวกับแหนซึ่งจะขยายพันธุ์ได้รวดเร็วมาก แล้วผำมีดียังไง ดีต่อสุขภาพของเราตามนี้เลยจ้า มีไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่าย ดีต่อระบบการย่อยอาหาร มีโปรตีนสูงมากถึง 40% มีธาตุเหล็กช่วยบำรุงเลือดช่วยในการไหลเวียนโลหิต ฟื้นฟูส่วนที่สึกหรอ ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟัน เพราะมีทั้งแคลเซียมและสังกะสี ช่วยในการทำงานของระบบประสาท ช่วยบำรุงสายตา เพราะอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน มีไขมันต่ำน้ำตาลน้อย เป็นอาหารที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก ผำมีรสชาติจืดเคี้ยวมัน เพราะเนื้อสัมผัสของเขาจะเป็นกรุบๆคล้ายไข่ปลา บางคนก็บอกว่าไข่ผำมีรสชาติเหมือนผักวอเตอร์เคสหรือกะหล่ำปี ไปกันต่อเลยจ้า เราก็ไปตักไข่ผำที่อยู่ในบ่ออีกบ่อหนึ่งมาใส่ในบ่อที่เรากำลังจะขยายนั่นเองนะคะ ตักเท่าที่เราต้องการ ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ หรือประมาณกระชอนหนึ่งนี่แหละ ตักลงมาแล้วเราก็เอามาใส่บ่อไว้เลย เรียบร้อยแล้วนี่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการขยายพันธุ์ผำเดี๋ยวอีก7วันเรามาดูผลกันว่าจะเป็นอย่างไร หลายคนคงจะสงสัยว่าแล้วไอ้ไข่ผำเนี่ยเราเอามาทำอะไรกิน นี่เลยยาดาจะบอก ไข่เจียวไข่ผำ ไข่ผำผัดไข่ ไข่ตุ๋นไข่ผำ คั่วไข่ผำ ยำไข่ผำ แกงคั่วไข่ผำ แกงผำใส่เห็ด ห่อหมกไข่ผำ หรือจะนำไปเป็นท็อปปิ้งของสลัดและโยเกิร์ตก็ได้เช่นกัน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การเลี้ยงไข่ผำและประโยชน์ก็มากมาย แบบนี้น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นวันที่ 4 ผ่านมาวันที่ 8 แล้วค่ะ เราเลี้ยงในระบบน้ำนิ่ง ก็ต้องคอยหมั่นมาดูคอยกวนน้ำให้มันมีอากาศเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้น้ำไม่เน่าเสีย หรือว่าถ้าเกิดมันแน่นเกินไป เราก็คอยมาตักไปกินตักไปขาย หรือเอาไปขยายพันธุ์ก็ได้เช่นกันนะคะ อย่าลืมเติมปุ๋ยและจุลินทรีย์ทุกๆ 7 วันด้วยนะคะ นี่ก็คือผำที่เราช้อนออกมาจากบ่อ แล้วก็พร้อมที่จะเอาไปทำอาหารกันแล้ว เราจะไปทำอะไรกินกันดี โปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับใครที่ชอบคลิป ความรู้ดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์ และอย่าลืมสั่นกระดิ่ง ช่องนี้ไว้ด้วยนะคะฟาร์ม Happy life ไม่ได้มีแต่ผำอย่างเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ